สวีดัสสวัสดีครับ FC ช่อง ธานินกาแฟสะเดิดและ ท่านที่กำลังติดตาม ช่อง ธานินกาแฟสะเดิด ครับวันนี้ พามาชมอีกโครงการหนึ่งครับ อยู่ที่ มาบดังพรครับ เอ็มวิลเลจ มาบดังพรของมณีรินพร็อพเพอร์ตี้ นะครับ บรรยากาศ รอบโครงการ นะครับทางเข้าโอ้โหกำลังตกแต่งนะครับ สวยงาม นี่กำลัง ก่อสร้างนะครับ ทางเข้า นี่คือป้อมยาม ตรงนี้กำลังตกแต่งนะครับ ป้อมยามของเรานะครับ ผู้ควบคุมงานก็วิศวกรสุดหล่อของเรานะครับ ดูแลงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โครงการนี้กี่ไร่นะคุณน่ะ
30 กว่าประมาณ30 กว่าไร่
35แล้ว
ใช่ประมาณนั้นครับ
35 ไร่นะครับโครงการนี้ครับพี่น้อง พื้นที่ครับอันนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วก็จะเป็นทาวน์โฮม2 ชั้นนะครับ ช่างก็กำลังที่ ลมครับ เปิดตัวก็ประมาณ เดือนพฤศจิกา ที่จะถึงนี้นะครับ ใครสนใจก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับบ้านตัวอย่าง ใกล้ๆโรงงานนะครับอีเทิร์นซีบอร์ด ช่าง กำลังทำ กันเต็มที่ครับ ตรงนู้นก็จะเป็น แมคโครกำลัง วางท่อ ระบายน้ำ นะครับพามาดู เหมาะสำหรับครอบครัว เล็กๆครับอยู่กัน 2-3 คน ราคา เริ่มต้นที่ล้าน นิดๆ ตอนนี้ทาง บ้านตัวอย่างครับกำลังบิวอิน ตกแต่งนะครับ นี่โซนบ้านตัวอย่างครับกำลังตกแต่ง ทางด้านนี้ครับพื้นที่ครับ 35 ไร่ รอบๆโครงการก็จะเป็น ป่าธรรมชาติครับ เป็นเขาบรรยากาศดีครับในท้องฟ้า โปร่งใส นี่ครับเบื้องต้น ก็จะ สร้างขึ้น 40 หลัง ก่อนนะครับ แล้วก็ขยับมาด้านนี้อีก สนใจก็ ทักมาที่ ช่องผมได้เลยนะครับ ธานินกาแฟสะเดิด พื้นที่กว้างครับ 35 ไร่ วัสดุ ก่อสร้างกำลัง เข้ามาส่ง เสียงรถก็จะดังนิดนึงนะครับ พาเข้ามาชม โซนบ้านตัวอย่าง ช่างกำลังตกแต่งบิวครับ ทางนี้ก็จะเป็นสวนนะครับสวน ความคืบหน้าของโครงการ ฮัลโหลช่าง สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ช่างคิดนะครับช่างใหญ่ประจำโครงการ ช่างคิดสุดหล่อ ควบคุมงานตลอด 24 ชั่วโมง
ไม่หยุดเลยเห็นไหม
<laughs> นี่บ้านตัวอย่างอันนี้บ้านตัวอย่างนี้เสร็จยังเนี่ย อันนี้เป็นทาวน์เฮาส์2 ชั้นนะครับ สีสวย ตระการตา มาดูครับ ตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่นะครับ ท่านผู้ชม built-in ยังไม่เสร็จ นะครับจะพาเข้ามาดูว่า มีกี่ห้องนอน โอ้ย อันนี้คือห้องน้ำครับกำลังตกแต่ง ไฟก็จะเป็น ดาวไรท์ ห้องน้ำครับสวยงามครับห้องน้ำสวยงามนะครับห้องน้ำ มีเก็บของข้างล่างนี่จะเป็น ห้อง นอนอีกห้องหนึ่งครับ นี่เปิดออกมาทาง ออกมาหลังบ้านโอ้หลังบ้านก็จะเป็น ครัวครับ หลังคา อันนี้คือครัวหลังบ้านครับกว้างครับกว้าง น่าอยู่ครับน่าอยู่ เหมาะมาก นี่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวพาไปดู ชั้นสอง ข้างล่างหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน ข้างบนเดินเข้ามาครับ ก็จะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวนะครับ โอ้ มีห้องนอนที่สอง สองห้องนอน แล้วก็ห้องนอนก็ ห้องน้ำในตัวอีกครับ ดูบรรยากาศ รอบๆโครงการครับ เต็มไปด้วย ธรรมชาติ ล้อมรอบ ระเบียง ที่เดินออกมานะครับ สวยครับ น่าอยู่ครับน่าอยู่ ทั้งหมด3ห้องนอนนะครับทาวน์เฮาส์2ชั้น ระบบไฟก็ safety เดินท่อ ร้อยสาย อย่างดีครับ พี่น้อง เอาละครับพี่น้องดูคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องธานินกาแฟสะเดิด อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์ มาได้นะครับพี่น้องสวีดัสสวัสดีครับ